ครับผมนอแหลกแหกหมานนะครับ ของ สวยๆของวันที่ หกพฤษภาครับทักทายแม่แม่ เอฟ ซี นะครับถูกหมอวันนะครับบ่าวดินหมานแล้วครับนี่น้องนึงครับ นี่ โอ้ยน้ำแตกน้ำแตนพี่น้อง แห้งอยู่แต่ว่าน้ำน้องใหม่กันนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เมื่อนี้บ่าวดินก็บ่าวบอยไปธุระ ถึงมาครับผม งามเลยครับ แดดร้อนห่อนแม่แม่เอ้ย นอนหนึ่งที่นั่งเห็นแต่ปลายครับ เห็นเต้าหนึ่งครับ เดี๋ยวบอดินซับกันครับ พี่น้อง โอ้โห ขวดเลยครับขวด สวยงามตามท้องเรื่องครับ อ๋อ เสียมร้อนพี่น้อง หมกหมกเลยครับ เบ้าดินกวาดออกครับ จักเบ้าดินเห็ดถุงมือเฮียใส่พี่น้อง นี่ นอนนั่งดินกำลังพ่นครับนี่นี่นี่นอนนั่งครับพี่น้อง นี่ นี่ เบ้าดินก็กวาดออกสองสองจุ่มพี่น้อง นี่ ครับ สองหน่อนะครับเดี๋ยวเบ้าดินจะซับก่อนครับพี่น้อง เบ้าดินจะกวาดให้เบิ่งด้วยครับ เดี๋ยวเบ้าดินกวาดก่อนครับ โอ้ หน่อสวยๆเลย มาบอยไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ปาดพี่น้อง เมื่อเบาดินสิขวดขวบเลยเพราะว่ากล่องอยู่ในแนวเดียวกันอยู่ครับ โอ้โหสวยสวยมากเพิ่นก็เกิดตั้งเสร็จอุ้ย เต้าหนึ่งกำลังออกครับ นางดินนะครับนางดิน สวยๆเลยพี่น้อง ซับพี่น้องซับ ครับ ขาดไปแล้วหนึ่งหนอนะครับ เหลืออีก หนึ่งหนอยังไม่ขาด ซับ นี่ขาดแล้วสองหนอ สองหนอเตา อวบๆเลยพี่น้องมึงเนี่ย มา นั่น หนอเนี่ยนี่ละแกงแซ่บพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ ปานหาทองคำนี่ครับหน่อไม้หนาแรงนี่ครับผม สวยๆเลยครับ เดี๋ยวบาดินกับสีขวดเบิ่งอีกครับพี่น้อง นี่อันนี้กำลังโผล่ขึ้นกระจิบลิด อะไรควกบันนี้ เอาแล้วบ่าวดินกระถมครับ เพื่อบ่ให้เพิ่นขึ้นโคนนะครับ ถมไว้แล้วนอเพิ่นกะสิ ปงให้เฮาได้กินเร็วครับบ่าวดินกะ ย่างหาไปเรื่อยๆครับ น้ำบ่าวดินกะห่อมา บ่หลายนะครับ ห่อมาขวดน้อยๆหนึ่งพี่น้อง แถวนี้น่าจะมี เฮ็ดผงท่ามเกินให้เห็นแน่เนาะ ตั้งเสาเงาเสียงเงาอยู่คือสิคักกันนะพี่น้องเนาะ แกงใส่หน่อไม้คือสิแซ่บ สันดอกว่า สันดอกว่า ว้าว หาไปเรื่อยๆนะครับตามกอ เผื่อเขามีโผล่ให้เราเห็น การหาหน่อไม้หนาแหลงต้องใส่ความอดทนนะครับพี่น้อง อดทน อดทนไว้ เพื่อว่าเราจะเจอหน่อนางดิน อดทนไว้ <laughs> เพื่อพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นโปรดเพิ่นผายนะครับเนาะ อามาลุ้นกันอีกครับ โอ้ สวยเลยพี่น้องครับ หน่อไม้ห้างกอครับ แต่กะหน่อบ่ปานใดครับ แต่กะมกมกครับพี่น้องผม เสียมนี่แหละครับง่ายที่สุด ในการซับหน่อไม้ครับ มีดก็กว่าสิเอาได้พี่น้องครับ สวยๆเลยครับ ครับผม ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เอาละกระถมครับ ถมแผลเพิ่นครับ พี่น้องเอ้ย น้ำเบาดินกับสิเบิดแล้วครับเบาดินคือหิวน้ำแห้งเลยครับ แห้งมากคนเดียวครับมื้อนี้ เอาดินเมื่อยเดี๋ยวดินกำลังพักครับ ปกติสมัยโบราณนะครับมันสิมีน้ำมีน้ำโจกน้ำจันนะครับ ไหลนะครับ ไหลเอื่อยๆให้เราได้กินนะครับ เดี๋ยวนี้ ผู้คนนะครับขุดบ่อขุด ฟังเซ่ทำลายเพิ่นนะครับเพิ่นก็บ่ค่อยมีครับ แต่สมัยโบราณนะครับแต่พอแต่แม่เฮาสิมีน้ำจันนะครับพี่น้อง น้ำที่ไหลเองเกิดจากตาน้ำธรรมชาตินะครับให้เฮาได้กิน แต่เดี๋ยวนี้แทบสิหาแบบนั้นบ่มีแล้วครับ นี่พี่น้อง บ่าวดินเปิดใบไผ่ออกครับ นั่น นางดินหน่อมุกๆเลย นี่แม่นมาพี่น้อง โศกเลยพี่น้อง การหาหน่อนางดินมันต้องโศกดินจะซับไปเลยพี่น้องเด้อ นี่ ซับจั่วจั่วเลยพี่น้อง มัน โอ้ หมกหมกพี่น้องหน่อนางดินหมกหมกเลยครับ ถมครับพี่น้องถม ถมพี่น้อง นี่ ว้าวกำลังพ่นผูวูเลยพี่น้องนี่ หน่อนางดินนอกกอ กำลังพ่นโพโวเลยครับ เดี๋ยวเบาดินสับออกก่อนนะครับ ครับผมเบิ่งให้พี่น้อง เบิ่ง เบาดินสิควัดครับบาที่นี่ ไหนพี่น้อง เบิ่งครับ อุ้ยพี่น้อง คุณนะเหลืองอลามปานทองคำเลยครับ เหลืองอลาม สวยงามตามท้องเรื่องเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ขาดแล้ว นะพี่น้องครับ อาปูเอ้ยอาปูดอาเปียดเปียดสวยงามตามท้องเรื่องครับ พูดนะนอสดสดใหญ่ๆนางดินงามๆเลยพี่น้องครับ สามสี่นอก็ถือว่าได้กินนะพี่น้องถมแผลเพิ่นครับ การถมเพิ่นแบบนี้ เพิ่นก็จะเห็นให้นอเพิ่นงอกเร็วครับหามาลุ้นน้ำกันอีกครับ พอเรากระถมครับพี่น้อง ถมโคนขึ้นไปครับ โอ้ย น้ำกระไล่หลายพี่น้องครับ โอ้ยฮ้อนพี่น้องฮ้อน ก็นี่เป็นตัวนี้เถอะพี่น้อง เดี๋ยวเบ้าดินสีทางมั้งครับ โอ้ย นี่อีหลีพี่น้องครับ นี่ครับนี่นี่นี่ นอนนั่งดินเลยครับ หน่อนางดินนะครับตัวที่ตั้งกล้องได้พี่น้อง ตั้งกล้องแล้วกระถาง กระสีซาในเด้อครับ สวยงาม นอนนางดินเนี่ยพี่น้องในเบาดินขวดออกแล้วนี่เบาดินกระสีซับครับ บาทที่สอง ปาดพี่น้องมึงเนี่ย เหลืองอุ้ยหุย พี่น้องเอ้ยอีพออีเมเอฟซีข่อย แม่ครับ เบ้าดินไดนอน้องดินพุ่นน่ะ งามงามพี่น้องครับ โอ้นี่ได้สามนอละ เอาละกระถมพี่น้อง บ่ให้เพิ่นมีแผล <coughs> อ้าวเห็นอีกแล้วครับอ้าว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  นี่ นางดินหรือเปล่า นางดินพี่น้อง โอ้ โห พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ปลายปูลูกอยู่ครับ นี่พี่น้อง ซับนี่ ซับแล้วครับซับนี่ ได้แล้วครับ กิ้งคุณลุนตกอุบ <laughs> ว้าย พี่น้อง นั่น ขาวจูนพูน แกงแสบๆครับ นอนนะครับพี่น้อง อยู่ในกลางก่อ โอ้ย ได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย หลุ่นเบาดินนี่ต้องได้ครับ บ่ใบ บ่ได้บ่ยอมครับพี่น้องครับนี่ไง ได้แล้ว นี่ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ข้าตะหมดเอาหน่อใหม่หมดหยุมหัวพี่น้องเอ้ย เตา อันนี้เตาครับ เตาหน่อไม้ครับ นี่ อ่า ขาดแล้ว โอ้เหลืองอุยหุย มุกมุกเลยพี่น้องครับ ผมครับครับ โอ้ยจะนอนนั่งดินเลยครับ อันนี้เป็นหน่อไม้กอหิมหอยนะครับเดี๋ยวบ่าวดินสีเบิง ปกติบ่เคยผาดนะครับกอนี่ กอลักษณะนี้บ่เคยผาดพี่น้อง บ่าวดินเคยหาอยู่ครับ นั่น นั่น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  ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วพี่น้อง พูนนะ พูนนะ เบิงเบิง พี่น้องครับ นั่น พุ่นผู้โวเฮ็ดโกโดอยู่พี่น้อง มามามาเอาน้ำเบาดินครับ ควัดพี่น้องควัด ว่ามันสินอใหญ่บ่พี่น้องครับ โอ้โห ทำไม นั่งดินเกิงเขียวๆครับ นี่ก็แกงแสบคือกันครับ โอ้ พี่น้องป้องปลาย พี่น้องป้องปลายดูสิ มึง เนาะ มึงแน่ สวยๆเลยครับ คุณนะ เว้ย มาผู้เดียวพี่น้องมือนี่ซับก่อนนะพี่น้อง นั่น บาทเดียวขาดปุด ไงกึม <laughs> เมืองแน่พี่น้อง ว้าว สวยงามตามท้องเรื่องครับ เอาถมพี่น้องถม เอาหนึ่งพี่น้องเตาครับเตา โมเมนนอครับ สองเตานะครับเบาดินเอาจะเอาเตาเดียวครับ นี่เตามุกๆนี่ อืม สีเสือยากนะซับหน่อใหม่พี่น้อง แข็งแรงสักอย่าง นี่ครับ เบิ่งหอดหิมเซ่แล้วครับ โอ้ย บ่าวดินจะนั่งพักก่อนครับ นี่ถือว่า ได้นอสวยงามเลยพี่น้อง นี่ครับ หน่อสวยๆเลยครับ น้ำเบาดินเหลือนิดเดียวพี่น้องครับเป็นจังไรจังหนึ่งเบาดินสิตัดสินใจกินน้ำเสียนี่แหละให้มันแล้ว เนี่ย โอ้ยเอาน้ำเย็นๆมาส่งเบาดินแน่พี่น้องครับ เบาดินหิวน้ำมาผู้เดียวหิวน้ำครับพี่น้องเอ้ย เอามาลุ้นน้ำกันดีครับเบาดินสิย่างไปหอดรถบ่น้อ หมกหมกครับ เบาดินกับสิย่างไปหารถละครับหิวน้ำแห้งเลยครับ โอ้ คุณรถอยู่ฟังคุณครับ โอ้ยเบาดิน แช่น้ำก่อนพี่น้อง ห่อนห่อน เป็นเบาดินแช่น้ำก่อนครับ โอ้ย โอ้ยนี่แห้งครับ นี่ครับ ห่อนแห้งครับ แช่น้ำแล้วก็คืนครับพี่น้อง ย่างไปหารถครับ ป้าตั้งแต่ขึ้นตะฟังเสียบาวดินก็สิเป็นลมตายก่อนพี่น้อง <laughs> เฮ้ย ขึ้นไว้บ่ละพี่น้องเอ้ยตะฟังเสียหอดรถเลยครับ อุ้ย ชนะเลิศการประกวด ตบมือตบมือให้บ่าวดินหน่อยครับหอดรถเลยพี่น้อง โอ้ย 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 ครับผม การหาหน่อไม้ของบ่าวดินครับ นี่ครับ หนอพอดีพอดีครับหนอบ่ใหญ่แห้ง แต่ก็พอดีสวยๆเลยพี่น้องครับนาน หนอนั่งดิน เหลืองอุ้ยหุ้ยปานทองคำพี่น้องครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี เด้อครับขอบคุณพี่น้องทุกบองบอน ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี เอ่ยไอใจยิ่งสุขุสุคนอยู่ทางบ้านเด้อครับพี่น้องทางฝั่งลาวแม่แม่ทางฝั่งลาวเอ่ยไอใจยิ่งน้องนงเบิร์ดสุขุสุคนไปสู่ชีวิต ทางต่างแดนนะครับเป็นกำลังใจ ให้พ่อแม่พี่น้องผมทุกๆหมองบอนครับกินหอดวิถีชีวิตของคนอีสานกินหอดฮอยดินถิ่นอีสานในเด้อฝากบ้านน้อยๆสามหลังบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินอีสานสาวเมฆอีสานพาเลาะไว้น้ำอ้อมอกอ้อมใจอีพ่ออีแม่ สานฝันให้ลูกหลานไปหอดฝันสุขุสุคนในเด้อครับ สวัสดีครับเมื่อยครับพี่น้องครับ